สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจับฉลากนะฮะจากวันพีซนั่นเองตัวนี้คืออิชิบันคุจิรางวัล B นะฮะนั่นก็คือควีนแห่งโรคระบาดนั่นเองฮะนี่อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะอันนี้เป็นด้านข้าง นี่อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านนี้เป็นอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะตัวนี้นะฮะเขาจะออกมาคู่กับคิงใช่ไหม แล้วก็มี last one รู้สึกจะเป็นไคโดนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวนี้ในกล่องนะครับก็จะเป็นตัวแบบพลาสติกคลุมมาอย่างนี้เลยนี่ นะฮะ ในกล่องก็คือจะมาเป็นตัวเดี่ยวๆแบบนี้นะฮะ นี่เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวนี้เขาก็จะห่อพลาสติกคลุมมาอีกทีหนึ่งนะฮะตัวค้ำกับตัวอะไรเนี่ยจะติดมาที่ขาก็คือจะแยกไม่ออกแยกไม่ได้อ๋อจะมีแยกส่วนข้างหลังนะฮะเขาจะมีเป็น ตัว ดาบสองเล่มแล้วก็มีเปียผมมาให้นะฮะนี่ ทั้งหมดก็คือ3ช่องแบบนี้เดี๋ยวเราแกะประกอบดูเลยแล้วกัน อันนี้ก็คือจะเป็นดาบสองเล่มนะฮะนี่มาให้ คือดาบอันนึงเหมือนจะใส่ที่มือหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คก่อน อ๋อวางไว้ข้างมือแบบประมาณอย่างนี้ อันนี้มันจะมีเดือยอยู่นะฮะให้เสียบที่ ปลายมือได้เลยนะฮะ นี่ ส่วนอีกข้างหนึ่งคือติดไว้ข้างเอวนะฮะเหมือนประดับไว้ แบบนี้นี่แล้วก็ เปียผมก็คือใส่ข้างหลังได้เลย นี่ เรียบร้อยฮะ นี่รายละเอียดตัวนะครับจะไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะ แต่รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างโอเคมาเลย คือควีนเนี่ยรายละเอียดคือจะมีค่าไปมีหนวด ยาวออกมาเป็นสีเหลืองข้างบนหัวก็คือจะมีเชือกหรืออะไรอยู่เปียผมก็เป็นผมสีเหลืองนะฮะยาวลงมาแขนกลข้างนี้ของเขาก็คือลงสีเป็นแบบเงาเงาก็คือเหล็กเนี่ยเขาจะลงเป็นเงามาให้เลยนะฮะแล้วก็ตัดสีทองด้วยนิดนึงตรงนี้ นี่แบบนี้ตัวมือก็คือจะใส่ถุงมือข้างนี้อยู่ ตัวแขนกลเขาลงสีมาแบบ ค่อนข้างดีเลยนะฮะส่วนมืออีกข้างนึงก็คือจะมีรอยสักคำว่าควีนอยู่แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาอยู่นะฮะ นี่ ตัวชุดก็คือจะเป็นชุดเอี้ยมขาวดำแบบนี้นี่ ส่วนฐานเนี่ยจะมีเป็นเหมือนลักษณะของควัน ติดไว้อยู่อย่างนี้นะฮะนี่ อันนี้ก็จะมีรอยผ่าตัดตรงหน้าอกยาวลงมาอย่างนี้ นะฮะเป็นชุดเอี้ยมแบบนี้ รายละเอียดส่วนต่างๆก็จะประมาณนี้ขาจะออกดูเล็กๆนะฮะนิดเดียวพอถึงนึง แล้วก็ดาบมันหลุดออกมา ตัวดาบด้านข้างเนี่ยติดไว้ประมาณแค่นี้เองไม่มีปลอกดาบนะฮะติดได้ยังไงเอ่ย <laughs> นี่โดยละเอียดประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเราหมุนให้ดูเอาตัวนี้แล้วกัน นี่ ชุบ ตัวดาบที่ปักลงพื้นอันนี้มันอาจจะ เหมือนปักแล้วไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่จะเอียงๆออกมานิดนึงนะฮะ นี่ ทีนี้ความให้ดูรายละเอียดการหมุนอย่างนี้ก่อน ชึบนี่ จะประมาณนี้ คือเป็นตัวจับฉลากของควีนที่ ถ้าเอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้ใหญ่แบบในการ์ตูนนะไซส์ของมันอะ ทีนี้ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ อยู่18เซนนะฮะ ตรงนี้ถึงเนี่ยปลายผมตรงนี้เนี่ยอยู่ที่18เซนนะฮะคือไม่ได้ความอ้วนแต่ว่ามันไม่ได้สูงมากนะ คือตัวมันไม่ได้ใหญ่แบบเวอร์ big หรือว่าอะไรคือตัวเนี้ยถ้าจะเล่นจริงๆน่าจะไปเล่นกับพวกของ Luffy ที่เป็น WCF หรืออะไรพวกนี้น่าจะโอเคกว่านะฮะถ้าจะไปเล่นแบบรวมกับไซส์อื่นนะตัวนี้ โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับตัวอิชิบันคุจิรางวัล B นะฮะกับควีนนั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ